ไปกับหินมาทางนั้นปีน
สวัสดีค่ะ Family ไทยบ้านนา Channel ค่ะ วันนี้มาทำคอกวัวเป็นวันที่2นะคะ วันนี้ปิดร้าน2วัน3วันแล้วค่ะ อากาศหนาว มาทำคอกวัวต่อกับวันนี้มี พ่อ มาด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ย ขุดหลุม วันนี้ทำการขุดหลุมแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอตัดไม้ ก็จะ เผาข้าวหลามด้วยค่ะวันนี้ ขุดหลุม คอกวัว นี่ เหนื่อยปะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ร้อน มันจะหนาว
อันนี้พ่อจ้ะ วันนี้พ่อมา ช่างมาทำให้
ช่างใหญ่
นี่จ้ะ โอ้ย
ใบเตยอยู่น้ำหน้าทางนั้น
เอามาหมดแล้ว
ใบเตยใบยำก็มาแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่บ้านอากาศหนาวปะจ้ะ อยู่นี่นครพนมหนาว
ไปถ่ายงัวนะ เต็ม
ตอนมันแล่นค่ะบ่ ตอนมันไล่ค่ะบ่
มันจะย่อคือจะหมาแล่นย่อ
วัวปกติเลี้ยงวัวมันอยู่ไกลนะจ๊ะ ก็เลยทำคอกใหม่ย้ายวัวเข้ามาบ้านไหนมันแซง
ไม่ป้า
โอ้ยนึกว่าต้นอยู่นี่ ลองสักต้นสิ นี่แม่พอดีนี่แม่เสียตัวนี้ หักเป๊ะเลย
เสียงมันจะแม่งบุ
นี่ถ้าขุดมันแซงเนี่ย พอดีเลยแม่เอ๋ ป่านเพิ่งเคยขุดเนาะ แต่สันนิษฐานหรอกนะ เวลามันจับมันพอดีนะ พอดีมือนะ
มันม้วนผ้านะเสืองคือพันไหนเลยค่ะ พันไหนให้เลยค่ะ
ทำข้าวหลามต่อจ้ะ พามาดูข้าวหลาม ปึ๊บ ไม้มันเยอะเนาะ
นะ
นี่พูดกับข้างหลังค่ะนี่ นี่ ข้าวหลามต่อ อยู่นี่แหละจ้ะคอกวัวนี่แหละเดี๋ยวเอาส้มตำมาตำอีกเนาะ ป่าก็คือสิ พนักงานลงมาจับ ตำมะละกอกินตอนนี้วันนี้รวมญาติจ้ามาช่วยกันเนาะทำคอกวัว
โอ้ยมันดิบ หลักงัวก็เอาเลย นั่งอยู่ มันก็ตามไหนนะ
นี่จ้ะ
เอาที่คอกงัวมัน
อ้าวใบเตยเป็นนึกว่าสิเอาใส่นั่นไหม
ปิดปากนะฮะ
ปิดปากไหม
ซอยใจนี่ก็หอมบัดกินก็แกะออก
หม้อ เอาแล้วปิดปากเอาอะไรปิดปาก ใบกล้วย
ใส่กระเพาะหอม
นี่จ้ะ วันนี้สับมะละกอ มะละกอมาตำด้วยจ้ะ มะฮุ่งเหิมเนาะ นี่จ้ะของแซ่บ ปลาร้า ข้าวหลาม
ลงเตาแล้วนะคะ ใครยากมาเด้อ
โอ้ย กว่าจะได้กินจ้ะนี่ พาทัวร์ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันนะคะ เนี่ยเริ่มตั้งเสา เสาเอกเสาโทเสากลาง นี่จ้า กำลังตั้งเสา อันน้องไปเอาเสือกอยู่พ่อ นี่จ้า ตัดไปทำเสาอีก โอ้ย ของเรา อากาศหนาวเนอะจ้ะมันไม่ร้อนพอดีเลย โอ้ย เงาหัว ปล่อยของเขาปล่อยให้มัน อันนี้ก็คือ นี่จ้ะยังเหลืออยู่ ข้าวหลามหอมๆเนาะจ้ะ หอม
โอ้โหคุณแม่ นี่กระโดดแล้วเรา ดูทำให้มันไม่ได้แก้ไอ้กระปู
ไปอยู่ได้เดี๋ยวเนาะเงินจัก
ไปอยู่ตารางนี้กันให้
แม่ก็จับเสือกน้ำปิ่มนี่
เดี๋ยว
แต่ละมือแรงตะโมเอาเข้ามาสิเอา
อยู่ทางนี้เด้อ
โอเค
ภาคให้เราเอามาให้เด้อ
<laughs> บ่มีเงินทอน
เดี๋ยว
เอามาให้เพื่อนทอดแล้วผม
เออ
อยู่ข้างในอีถึงพิมพ์บอกเลยค่ะว่าให้พักว่าปู ว่าสิเอามาเฮ็ดคอกงัว
เดี๋ยวอ่ะหนึ่งสองสาม
เห็นแล้วอ่านเห็นมันก็นี่เลย จ้อยหรือว่าเรามาเฮ็ดของงัวยังหัน
กระเป๋าเงินก็ไม่ถือเอามาน้ำผมว่า
มีเงินจักบาทอยู่นี่
กระเป๋ากระปุก เออเอาลงนะ
น้ำตาลด้วยจ้ามันมีชูรส
สองสองมา นี่เป็นกันเป็นซี่นะ
ปีว่ามันจะออก27นะ
สองซี่
ผ่อนไปซื้อเนื้อ เขาลดราคา เนื้ออันละ7 บาท อันนี้ปลาร้าค่ะปลาร้าต้มเอง
แค่ยิ้มใช้ขวดนี่สินะ ขวดแม่ประนอมเอา
ใช่ค่ะ ไม่ตัวนี้บ่
เขายังขวดนี่ เป็นเรื่องเดียวกัน
แม่นบ่ ไปเลยว่าจะเอาตัวนั้นผสม หรือจะซื้อมาสองอย่าง
ถ้าจะไม่ใช่ ไหน
ทำเลยค่ะ อันนี้ตำขนมจีนต่อไปตำอันนี้ตำมะฮุงเนาะ
มาหงที่ใจปลาทู
มันก็หิวจ้ะ
แม่พอเจอผู้ตายกว่า คนมาเหมาะที่นี่เดี๋ยวจะให้ไหม
ข้าวหลามก็สุกแล้วจ้ะคอกวัว ขยับนี่
พ่อก็จะเป็นความ มาอิวมาหาม หาให้กระทูนกิน งานฮะ ลงผัดไอโฟนบุ ยกขึ้นได้แล้วมันหลบ อ้าวยกขึ้น ขึ้นมาวิ
นี่จ้ะ ส้มตำ ตำบักหุ่งเหิ่มนะจ๊ะ มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
ว่าไปทางไหนว่าไปทางออก ได้ระบุ
ชิมดูจ้ะ ตำขนมจีน ส้มตำ ส้มผัก แล้วก็ป่นปลาจ้ะ จะมีแค่นี้นะจ้ะ มามาค่ะ กินข้าวนำกันจ้า แซ่บจ้า กินข้าวเที่ยง แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
ตะลั่นกับบ่ย่างนะ
มีแค่นี้กับข้าว นี่
เบื้องหลังมือกันค่ะ
แซ่บบ่อยู่
ครับ ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ออกจากบั้งไม่ได้
ข้าวหลามต้องใช้บ่วง
เฮ้จ้า
ข้าวหลาม ในเตียงเหมือนข้าวหลามเผาข้าวหลามข้าวแล้วอย่าว่าข้าวหลาม
ข้าวหลาม <laughs> ข้าวหลามแบบใหม่
ที่ไม้ไปบ้านไหนเนี่ยฮะ
วันนี้ก็คงจะไม่เสร็จนะจ๊ะคอกวัว พรุ่งนี้จะมาทำ อีกทีหนึ่ง
เขาอย่างัวมา
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
เออ หาลำดิ แก่ แก่สามลำ
วันนี้ก็คงจะทำทั้งวันนะจ๊ะ เพิ่งกินข้าวเสร็จเนาะ
พวกข้าวไม่ทำไผ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ มือใหม่หัดทำ
หัวมันก็
YouTube เนาะจ๊ะเนาะ
เอามาทำไผแล้วเห็ดเนาะอะไร
กับพยายามทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไฟหลายเลย ไม่บ้านตัวเนาะลำน้อย
ขอบคุณค่ะ
น้อยตัว แข็งแกร่งเนี่ย ตัวเขาแขนเอาเนี่ย